Do you want to know?
สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้เรามาฟังกันนะคะว่าเครื่องดักฟังเนี่ยทนายไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะคะ ทนายสมเกียรติฝากบอกว่าอย่าร้อนตัวไม่ได้เอ่ยชื่อใคร แต่รู้ชื่อที่อยู่หมดแล้ว จะเอาผิดหรือไม่รอปรึกษากับลุงอีกทีหนึ่งถ้าเอาผิดก็จำคุกก็ทนายรัชพลก็พูดมาแล้วนะว่า ห้า ปีเลยนะคะ ทนายรัชพลพูดว่าด้วยกฎหมายเรื่องนี้มาแล้วนะคะ ส่วนชื่อที่อยู่เนี่ยทนายสมเกียรติก็ได้มาหมดแล้ว จะเอาเรื่องยังไงคุยยังไงฟังกันในคลิปนี้เลยนะคะ ทนายสมเกียรติออกมาพูดและชี้แจง ก็ให้ชมคลิปวิดีโอไปด้วย คลิปวิดีโอเนี่ยเป็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำที่ตัวกระต๊อกมันกั้นฝายตรงที่นางนั่งดูอยู่เนี่ยเป็นที่ข้างล่างมันเป็นน้ำที่น้อยๆ เพราะว่ากระต๊อกกั้นเขื่อนไว้ที่นางนั่งอยู่เนี่ยค่ะ ส่วนข้างบนจะเป็นน้ำเจิงนองเลยค่ะ ไปดูกันนะคะ พาชมกระต๊อกกั้นน้ำค่ะ ที่สวนเราเองค่ะ
งเรื่องนี้ เรื่องกล่องดำนี้นะครับ ว่าเมื่อเช้าที่ผมไลฟ์สดไปเนี่ย ผมก็แค่บอกว่าผมกำลังตรวจสอบอยู่แล้วผมก็ทราบเบื้องต้น นะครับทราบเบื้องต้นแล้วว่าใครคือเจ้าของเบอร์เจ้าของซิมเจ้าของเครื่อง นะครับไม่ได้เอ่ยถึงชื่อใครเลยครับ นะ ไม่ได้เอ่ยถึงชื่อใครเลยครับแต่ทำไมมีประเด็นดราม่ามาด่าผม เอออย่างนู้นอย่างนี้ทนายไร้จริยธรรมงงครับ นะงงมากเลยครับ ไม่เคยไปด่าใครเลยครับเนี่ย นะฮะแล้วก็เห็นมีคอมเมนต์เรื่องแดกเดอร์แดกเดอร์ผมก็ไม่เข้าใจภาษานะผมคิดว่าแดกเดอร์คืออะไร แต่ได้ยินว่าเป็นช่อง YouTube อยู่ช่องหนึ่งที่เป็นคนถ่ายภาพตอนที่เจอ ไอ้กล่องดำตัวนี้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยไปถามเขา เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง แล้วก็มีเรื่องอ้างอะไรเนาะไม่รู้จริงไม่จริงนะฮะอันนี้จริงไม่จริงนะครับว่า เออเป็นของเจ้าของรถเก่าเป็นผู้หญิง อะไรอยู่กำแพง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 ผมไม่สนใจครับ มันจะของใครก็ช่างครับผมไม่สนใจครับ ถูกไหมฮะ วันนี้ถ้าเกิดมันมีการคุกคามในการเนี่ยละเมิดสิทธิส่วนบุคคลมีการคุกคามติดตามเครื่องขยายเสียงผิดพรบ เอ่อพรบไอ้ เนี่ย ไอ้เกี่ยวกับข้องกับเครื่องดักเสียงเนี่ยฮะ นะครับ ผมก็แค่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองปรึกษากับลุงพลดูว่าลุงพลจะดำเนินการหรือไม่ นะครับ ถ้าลุงพลจะดำเนินการผมจะเข้าแจ้งความที่กองปราบ นะครับถ้ากองปราบบอกว่าไปที่ปอทแจ้งความเลยผมจะไปที่ปอทไปหาท่านผู้การ แค่นั้นเองครับแล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยครับเนี่ย เนี่ยซิมก็อยู่เนี่ยครับ นะ ผมก็งงครับไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลย แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลย นะฮะกลายเป็นประเด็นดราม่านะครับอะไรก็ไม่รู้โวยวายมาทำนองมาเหน็บแนมถึงผมด้วย ผมก็งงง นะครับผมก็บอกไอ้เจ้าของซิมเนี่ยมันเป็นผู้ชาย นะครับเจ้าของซิมเจ้าของไอ้เนี่ยไอ้กล่องดำมันเป็นผู้ชาย นะครับใครไม่เชื่อก็อย่าเชื่อครับ นะแดกเดอร์ไม่ได้พูดจ้าเออแดกเดอร์เขาไม่เกี่ยวครับผมเจอคุณแดกเดอร์แล้วผมรู้อยู่เป็นยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งอุ้ยตายละสิวขึ้นตรงนี้เลยเนี่ยเครียดอะไรเนี่ย นะ นะครับผมก็ผมก็ทราบครับ คือผมไม่ได้เคยบอกว่าแดกเดอร์เป็นคนเป็นคนเอาไปวางหรือเป็นเจ้าของนะครับตรงนี้ นะครับ ผมก็งงนะครับ ร้อนลน อะไรนะโป๊แตกอะไรโอ้ตายแล้วพี่เอ้ยเนาะ ไม่ได้เอ่ยชื่อครับไปดูย้อนคลิปได้เลยครับไม่ได้เอ่ยชื่อกันเลย มันร้อนตัวตายดิ้นอยู่แล้วตอนนี้ อ๋อตายแล้วผมพี่รัชพล กำลังอะไรเหรอ ร้อนตัวแล้วค่ะอะไรเนี่ยว้าย เจ้าสิพยะไปร้อนตัวอีหยัง นะ นะครับผมไม่ได้พูดถึงใครเลยครับผมบอกว่าเนี่ยไอ้เจ้าของเนี่ยผมให้ทางเจ้าหน้าที่เขาเช็คให้ แล้วเนี่ยเขามีบอกมีการตรวจสอบไปแล้วครั้งหนึ่งที่ปอทตรวจยังไงครับผมไม่เข้าใจ ตรวจยังไงในเมื่อของมันอยู่ในมือผมเนี่ย ลุงพลก็ไม่เคยให้ใครเลยเนี่ย นะฮะ ลุงพลไม่เคยให้ใครเลยทั้งซิมทั้งเสริมแล้วปอทตรวจยังไงครับผมก็เลยบอกว่านั่งทางในตรวจเหรอ หรือใช้สมาธิจิตหรือไงครับ งงนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้กล่าวพาดพิงถึงใครเลย นะฮะผมไม่ได้กล่าวพาดพิงถึงใครเลยทั้งสิ้นเลยครับเนี่ย เพียงแต่มาส่งข่าวให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังว่าเฮ้ยเฮ้ยมันเจอแล้วรู้แล้วว่ามันเป็นใครมันเป็นผู้ชาย อาชีพมันน่าสนใจด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะล่อมันเลยครับเนี่ยจะลากไส้มันออกมาแค่นั้นเอง แต่อยู่บนเงื่อนไขว่า ลุงพล ต้องประสงค์ดำเนินคดีนะครับ ไม่ใช่สมเกียรติจะไปทำทะเลอร์ทะล่าไม่ได้ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ผู้เสียหายครับ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นซิมที่นะครับเดี๋ยวถ้าใครเข้าไปแตะต้องมันหรือไปยุ่งเกี่ยวกับมันไปอะไรกับมันปุ๊บ ก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยหรือผู้ร่วมสนับสนุนเนี่ยนะ นะครับ นะอย่าไปร้อนตัวครับผมไม่ได้ว่าใครเลยครับผมบอกมันเป็นผู้ชายคนหนึ่ง นะครับ แต่บางอย่างผมก็เปิดเผยไม่ได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ลุงประสงค์ดำเนินคดีสมเกียรติรับเป็นเรื่องวิชาชีพสมเกียรติเข้าแจ้งความกับผู้การปอทเลยครับผมจะส่งมอบกับมือผู้การก็ได้หรือจะส่งมอบที่กกอกก็ได้ ไม่ใช่กกตูม นะ แต่ถ้าจะเอาตรงๆเลยก็ไปที่ปอทแจ้งความได้เลยครับตรงนี้ แต่ถ้าเอาเดินทางสะดวกหน่อยก็แจ้งที่กกตูมและกกตูมทำหนังสือถึงปอท พอรู้ตัวปุ๊บก็มีหมายเรียกไอ้เจ้าตัวนี้มา นะ ไอ้เจ้าตัวนี้มาผมตำรวจก็ต้องถามเขาเฮ้ย เฮ้ยเอ็งไปซื้อมายังไงกับใครยังไงใครซื้อเอ็งเอาไปให้ใคร เออแค่นั้นครับ เพราะนั้นผมไม่ได้รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของแอบเอามาวางหรือไม่วาง เดี๋ยวเอารูปหน้าให้ให้ลุงดูก็รู้แล้วครับ มันจะไปไหนครับ เดี๋ยวจะตามถึงบ้านเลยครับมีเลขที่อยู่ครบหมดนะครับ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอำนาจหน้าที่เจ้าพนักงาน เดี๋ยวต้องไปแจ้งความที่เจ้าพนักงาน นะครับเสร็จแล้วก็มาคุยกันว่าเอ้ยมันผิดข้อหาอะไรบ้าง คุกคามสิทธิเสรีภาพพรบข้อมูลข่าวสารหรืออะไรก็ว่าไป นะและก็ไม่เคยเอ่ยชื่อกันเลยตั้งแต่เมื่อเช้านี้ครับ นะฮะ กลายเป็นว่าทนาย มันมีอะไรนะศีลธรรมจริยธรรมเปล่าบ้าเปล่า เฮ้ย งงนะเนี่ย ไม่เคยว่าใครเลยเนี่ย ผมไม่เคยว่าใครเลยครับ นะครับก็บอกแล้วไงว่าทำงานไปตามหน้าที่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ เรื่องที่มี เอฟ ซี บางคนโทรมาบอกว่าอยากให้ลุงพลป้าแตนอะไรไปขอไม่ไม่ได้เกี่ยวมันเป็นแค่เขาโทรมา เขาไม่ไปทำหรอกผมจะบอกเลยว่าไปขอโทษเรื่องอะไรนะครับอย่าไปคิดมากครับบางทีผมเล่าให้ท่านฟังว่ามีบางคนโทรมาก็ด้วยความปรารถนาดีก็รับฟังไว้ แต่ในความเป็นจริงคงไม่ได้มีการปฏิบัติแบบนั้นหรอกผมก็รู้อยู่แล้วมันไปขอโทษเรื่องอะไรล่ะ ใช่ไหมฮะ เออนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น คือผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าตอนนี้คือลุงแกมอบหมายตัวนี้มาให้ผม ทนายสมเกียรติช่วยดูให้ผมหน่อย ผมก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนเจ้าของใครเป็นคนมาทำอะไรเงี้ยนะผมก็เออเดี๋ยวจะดูให้ นะครับ อ๋อ อ่า <laughs> ทัวร์ลงผมเหรออ๋อ อ๋อบอกเดี๋ยวจะมีทัวร์ลงผมอย่ามาลงผมครับขอโทษขอร้องครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงใคร นะครับจริงๆผมก็แค่บอกเนี่ยเนี่ยคุณดูดิของจริงอยู่เนี่ยพร้อมซิมนี่แหละ นะครับเขามอบหมายมาผมก็ไปทำงานตามหน้าที่ อ่านี่พี่ก็บอกความจริงก็คือความจริงครับ นะครับถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ไม่เป็นไรครับใครไม่เกี่ยวข้องไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดใครเกี่ยวข้องก็ลากไส้มันออกมาให้หมด เนี่ย ใช่ไหมคือ เวลาผมพูดความจริงกลับกลายเป็นเรื่องที่มันงงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันมีการขยายความออกไป นะครับแล้วก็ อะไรอ่ะผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะครับเนี่ยด้วยความสัตย์จริงนะครับไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลย เพียงแต่ว่าไอ้ไอ้คนที่ทำตัวเนี้ยมันเป็นผู้ชาย นะครับใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ นะครับ นะฮะแค่นั้นเองครับ เอ่อ อะไรอ๋อมีคนร้อนตัว อุ้ยตายแล้ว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 พระเจ้าจอร์จ นะฮะ จริงๆครับ ใครทำผิดคนนั้นก็ไปรับครับ นะฮะ ถ้าลุงพลประสงค์จะดำเนินคดีผมก็ต้องไปตกลงกับลุงพลก่อนว่าลุงพลครับลุงพลจะดำเนินคดีหรือไม่ ถ้าลุงบอกทนายจัดการไปเลยตามกฎหมายผมก็เข้าแจ้งความ นะครับเข้าแจ้งความผมก็ลากไส้ไปว่าไอ้คนนี้มันคือใครมันเอามาจากไหน ซื้อแล้วเอาไปให้ใคร อ่าเกี่ยวข้องกี่คน นะครับ จัดไปเป็นเซตครับเมนูคอมโบครับแค่นั้นเอง แต่ทุกทั้งหมดก็ต้องอยู่ที่ลุงพล ทุกทุกทั้งหมดต้องอยู่ที่ลุงพลนะครับไม่ใช่อยู่ที่ผม นะครับทนายก็เหมือนม้าเขาขี่เขาเขาจ้างเราก็ขี่เราเราก็ควบไปแค่นั้นเอง นะฮะ ผมก็บอกทุกท่านแล้วว่าทุกอย่างผมจะทำงานตามความอ่าความถูกต้อง นะครับตามกฎหมายทุกประการ ถ้าหากไม่มีความผิดก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรไม่มีเจตนาก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรแต่ถ้ามีเจตนาร่วมกันสมคบสนับสนุนส่งเสริมกันก็ว่าไปตัวการตัวแทน ผู้สนับสนุน นะภาษากฎหมาย นะ เออนะครับทนายอย่างงงลุงพลเจอมากกว่านี้ครับผมคือผมผมก็แกล้งงง นะแกล้งงง อย่าไปฉลาดทุกเรื่องไม่ดีครับ แดกเดอร์ไม่รู้เรื่องครับผมเคยเจอคุณแดกเดอร์แล้วครับ นะ นะผมเคยเจอคุณแดกเดอร์แล้วคุณแดกเดอร์เป็นคนส่งคลิป นะครับที่ถูกกล่าวหาเรื่องหมิ่นประมาทให้ผมด้วยซ้ำตอนนี้กำลังฝากมา เพราะฉะนั้นคำว่าแดกเดอร์เอาไปตรวจปอทเนี่ยผมงงอยู่ว่าเอาไปตรวจได้ยังไงในเมื่อมันอยู่นี่ การตรวจเบอร์โทรศัพท์เจ้าของเครื่องนี้ไม่มีทางที่ศูนย์โทรศัพท์เขาจะ เขาจะบอกคุณถ้าเกิดคุณไม่มีหมายของตำรวจไป นะครับ อยู่ดีๆไปบอกไอ้เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าเป็นของใครคะช่วยบอกหน่อยศูนย์ก็ไม่บอกหรอกครับ เว้นแต่จะมีหมาย นะครับจากพนักงานสอบสวนไปหรือตำรวจไป นะครับการไปตรวจว่าไอ้ตัวเครื่องนี้ใน Google ว่ามันเป็นเครื่องดักฟังหรือไม่อันนี้ใครก็ตรวจได้ครับ ใครๆก็ตรวจได้ครับผมก็ตรวจได้ แต่ตรวจความเป็นเจ้าของจะต้องใช้ เจ้าหน้าที่เท่านั้น นะครับ เอ่อเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแดกเดอร์ครับผมรู้ครับไม่ต้องห่วงนะฮะแดกเดอร์เขาไม่เกี่ยวครับเพียงแต่ว่าผมไม่เข้าใจภาษาอีสาน นะจะพยายามเข้าใจอยู่นะครับ อ่าป้าแตนไปถามที่ศูนย์การค้าก็ยังไม่บอกเลย นะครับ ซิมนี้เจ้าของต้องรับผิดชอบ นะครับเครื่องนี้สั่งซื้อมาอย่างไร เจ้าของต้องรับผิดชอบ ไม่มากก็น้อย นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็แค่เอามาเป็นประเด็นในทางกฎหมายแล้วก็ถามลุงพลว่าลุงพลครับคุณชัยพลคุณจะดำเนินคดีกับคนนี้ไหม ถ้าลุงพลบอกดำเนินคดีครับทนายก็จัดการกันไปตามวิชาชีพ ถูกไหมครับทุกอย่างเดี๋ยวบอกทำฟรีก็มีมีปัญหาเรื่องมารยาทดี ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านติดตามเข้าใจไหมครับคดีต่างๆที่ผมรับงานมาผมก็ดูแลอย่างดีที่สุด ไม่เชื่อไปถามลุงพลกับป้าแตนได้ครับ ทำงานอย่างดีที่สุดนะครับ อ่านะครับอันนี้ถ้าผมรับเป็นงานอีกผมก็ดำเนินการไปแล้วผมก็จะให้ตำรวจท่านผู้ใหญ่ไปดูหน่อยว่าเออท่านครับท่านผู้การหรือท่านรองผู้กำกับการครับท่านครับเรื่องนี้สำคัญนะครับเป็น เรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ นะครับ ตอนที่รับอุปกรณ์ไปยังสมบูรณ์อยู่นะครับท่านห้ามมาพูดว่าอุปกรณ์เสียไม่ได้แล้วครับ ถูกไหมฮะท่านผู้ชม ถูกไหมฮะตอนคุณรับไป จะทดสอบให้คุณดูเลยว่ามันยังใช้งานได้อยู่ นะฮะ ถ้าท่านเอาไปแล้วมันเสียท่านต้องตอบสังคมนะฮะ แต่ผมก็เชื่อมั่นในจริยธรรม ของทางปอทนะครับเชื่อมั่นในคุณธรรมจริยธรรมและวิชาชีพเขา นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ใจเย็นๆครับไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลย ไม่มีเลย นะครับแต่ถ้าเดี๋ยวจับไอ้เบอร์หนึ่งนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ จับไอ้เบอร์หนึ่งได้เมื่อไหร่ไอ้เบอร์สองไอ้เบอร์สามไอ้เบอร์สี่เดี๋ยวก็ลากไส้มันออกมานะครับไอ้ทนายกระจอกคนนี้แหละครับ ไอ้ทนาย no name คนนี้แหละครับ นะฮะ no name ผม no name ครับอย่ายุ่งกับผม นะฮะผมไอ้ทนายมดตัวน้อยตัวนิดมดมิลิตน่าดูอู้ฮูแค่นี้แหละครับ นะ แต่เวลามดมันมุดเข้าไปในในในหูช้างได้นี่ช้างดิ้นแทบตายเลยนะครับผมจะบอกให้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับต้องบอกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก่อนนะครับ นะฮะอาจจะมีคนยอมติดคุกคนเดียวก็ได้ครับคือไอ้คนที่เป็นเจ้าของเครื่องนี้ อาจจะมีคนยอมติดคุกคนเดียวก็ได้ครับ นะครับฉันยอมตาย นะครับเพื่อพี่น้องและของเพื่อน อะไรเงี้ยนะครับ ก็ว่าไปครับติดคุกตั้งสามปีแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตก็ได้อะไรและผมก็ไม่เคยเอ่ยชื่อใครเลยนะครับ ท่านกลับไปดูในคลิปดีๆนะครับ แต่พอไม่เอ่ยชื่อใครเลยทนายโดนเละเลยบางทีก็บอกว่า ทนายมีจริยธรรมมีศีลธรรมหรือเปล่า การจะจับผู้ร้ายมาลงโทษมีศีลธรรมไหมครับ การที่ไปปกป้องสิทธิเสรีภาพของลูกความผมผมมีศีลธรรมไหมครับ
Wow. Volleyball. Avec con แม่อีด
ฮะ ผมไปทำงานตามวิชาชีพผมตรงไปตรงมาไม่ได้ไปบิดเบี้ยวอะไรใครเลยมีศีลธรรมไหมครับ
แม่อีด แม่อีดโวเล
นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะลากไส้ ถ้าไอ้คนนี้มันยอมให้ลากไส้
Couleur
และผมรู้จักชื่อที่อยู่มันหมดแล้วบ้านมันอยู่ไหน นะครับแค่นั้นเองครับ แค่นั้นเองอย่าไปตื่นเต้นไม่ได้เอ่ยชื่อใครคุณไม่ได้ทำก็อย่าไปเดือดร้อนหญิง นะครับหญิงหรือชาย
อันนี้ก็
เดี๋ยวตำรวจเรียกเอง นะฮะ
สองพี่น้องแล้วก็
เดี๋ยวตำรวจเขาเรียกเองครับ
เพื่อน
นะครับไม่ต้องห่วงครับหญิงหรือชายตำรวจเขาเรียกเอง
ต่างวัยของฉันนิกอน
มีบางคนบอกเป็นทนายแน่ๆเอารู้ได้ยังไงอ่ะ ทำไมถึงรู้อ่ะ มีบางคนบอกเป็นทนายแน่ๆเลยอ่ะ กรณีทนายกระทำความผิดนี่ติดตารางทันทีนะครับ
ไอ้ตาบังนัก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกระทำอะไรก็ตามผมจะมาระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
กอลีตะปะนัก
อ๋อมีคนบอกมีอาชีพทนายแง่ๆเลย เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
มัวปากเลเปซันไปยีบุกุปะบุกุตุดอะไรไม่กอตุดเอมอตุดกัน
เฮ้ยอย่าเดานะไม่เอานะอย่าเดาทางนะ แต่เวลาคนเราเป็นทนายความทำอะไรผิดกฎหมายนี่นะครับมันจะโดนสองเท่าสามเท่าเลยนะครับผมจะบอกให้
อุ้ยเสียบ อุ้ย เสียบ
นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น
มาสิโอเค
การลากไส้ก็ หมายความว่า
Allez, marchez vite.
จับไอ้เบอร์หนึ่งให้ได้ก่อน อ่าแล้วถามไอ้เบอร์หนึ่ง ไอ้เบอร์หนึ่งเฮ้ย เอ็งซื้อมายังไง เอ็งลงทะเบียนไว้เนี่ยเอ็งอย่าปฏิเสธนะหลักฐาน เอ เอส เขามีนะ อ่าไอ้เบอร์หนึ่ง เอ็งเอาไปให้ใคร วะ
Oh, parfait. Non, y aller. Hum, marchez.
เอ้ยเอ็งเอาไปให้ใคร เอาไปให้คนนี้ครับอ๋อเพราะอะไรเขาออกตังค์ให้เหรอเขาออกตังค์ให้ใช่ไหม อ่าว่าไปแค่นั้นเอง นะครับก็ลากเข้ามาหมดครับเป็นยวงนะครับเป็นยวงครับ นะครับแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอบางคนบอกขังรวม <laughs> ขังรวมนะครับนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็บอกตรงๆผมไม่ได้เอ่ยถึงใครและผมก็แค่บอกว่า มันมีประเด็นขึ้นมาเพราะว่าถ้าหากลุงพลมีความประสงค์จะดำเนินคดีเขา ในข้อหาต่างๆนะครับ อันเกี่ยวกับการคุกคามเขาตรงนี้ผมก็ต้องพาลุงพลไปแจ้งความดำเนินคดีหรือลุงพลอาจจะมอบอำนาจ
Oh. Premier.
มอบอำนาจให้ผมไปแจ้งความดำเนินคดีผมอาจจะเดินทางไปที่ปอทแจ้งความเป็นหลักเป็นการเลย
สองคนนั้นเฮฮากันใหญ่เลยค่ะ
ก่อนจะมอบเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ให้ท่านปอท
อันนี้ก็เนี่ย เอ็กซ์ซิก
ผมจะทดสอบให้ท่านปอทดูว่ามันยังสมบูรณ์แบบอยู่
แดนเซอร์แดนเซอร์เอิงเกอร์
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านรับไปแล้วท่านจะบอกว่ามันเสียไม่ได้ นะครับ ถ้าหากทำทำและทำลายวัตถุพยานหรือพยานหลักฐานตรงนี้เสียหายท่านต้องรับผิดชอบ
Mhm.
เพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าของเสียไม่ได้เมื่อผมจะส่งให้ท่าน
แกล้งคนแจ้งคนแจ้ง
ผมจะ ทดสอบให้ท่านดูเลย
Ouais, peut-être pas.
นะครับผมจะพาช่างที่เก่ง นะครับเป็นช่างเทคนิคไปด้วยกันแล้วเปิดให้ท่านความลับอีกเลย เป็นเรื่องความมั่นคงนะครับ หากเครื่องเหล่านี้หลุดออกไปและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ถูกดักฟังหรือ เอ่อผู้ที่ บางอย่างมันเป็นความลับของทางราชการแล้วถูกดักฟังออกไปวันหลังเราอยู่กันไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องความมั่นคง ศาลจะลงโทษหนัก นะครับศาลจะลงโทษหนัก นะครับ นะครับเพราะอุปกรณ์เหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ที่หน่วยงานราชการจะต้องมีการขออนุญาตใช้ในเรื่องของการจับกุมด้วยบางทีผมจำได้อยู่ผมได้ยินแว่วๆอยู่เคยถามมามีขายเยอะครับแต่ผิดกฎหมายครับรับรองได้ นะครับบางคนบอกมีขายเยอะมีขายเยอะคือลักลอบขายครับ แต่ถ้าขายแล้วเอาไปใช้ส่วนตัวไม่เป็นไรแต่เอามากระทำความผิดต่อกฎหมายเนี่ยนะครับยาว นะครับนะ นะ นะฮะลองดูก็แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะพยายามที่จะไอ้นี่ต่อไป